เหมือนที่บิงไบดูเลย
อ๋อ
เหมือนป้าที่มันมีตัวอะไรใสออกมา น้ำใสมากเลย
น้องเล็ก น้องเล็กไปทางนู้น รอน้อง
วิ่งมา
รอพี่เยอะ
ว่ายน้ำเลยลูกน้ำใสเนี่ยว่ายน้ำเลย
ยืนนอนลง
ปล่อยเลยปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย ลืมเอาแว่นดำน้ำมาให้พี่คิวเลยอ่ะจะได้ดำน้ำได้อ่ะ
เฮ้ย
มันลอยได้หมดเลย ธัญญาว่ายน้ำปุ๋ม
เอาตา
กระเช็ดมันจมไหมอ่ะ
พอแล้วไม่ต้องไปไกลมากคิว
หันหาพ่อได้เห็น
คิว
ยิ้มด้วยสาวนี้ด้วย
ไม่ไกลมากเข้ามา
เดี๋ยวกับพี่โอ
ลูกเข้ามา
น้ำลึกไหม
เราอยู่กับพี่โอ๊ค
ลอยตีลอยลอยตัวโอ้ลอยตัว ลอยแล้ว ธัญญาลอย
คิวว่ายน้ำคิวปล่อยว่ายน้ำ
เนี่ยมา ว่ายน้ำตีขา
หันมาทางนี้ปล่อยพี่โอ๊คสิ
น้องตีขาดิ น้องเขา
นี่หันมาทางนี้สิครับคิว
น้องปล่อยเลย
คิว
ตุ่มดิมาทางนี้
อุ้ยว่ายน้ำเก่งมากว่ายน้ำเก่งมาก
ยิ้มก่อน
อุ้ยว่ายน้ำเก่งมาก
สอนนี้ก่อนก็สอนนี้ก่อนสอนนี้ก่อน
เก่งมากเก่งมาก ว่ายน้ำเก่งจังเลยอุ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ
พี่อยู่บ้านมันไม่ทำ
ตบมือ ว่ายหาแม่ว่ายหาแม่ดิมันไปหาแม่
ไม่ทำแบบนี้มันไม่ลอยแล้ว เพราะพี่ไม่มีชูชีพ
อย่าอ้าปาก
เอาไว้ ว่ายน้ำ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 อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ชน
เร็ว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 
ไม่ยืนเฉยๆดิ
ลุกขึ้นมา น้องมองแล้วแหละ ยิ้มถ่ายรูปนี่ให้พ่อก่อนหันมาน้อยหันมาค่ะพ่อ เอาอะไรไปเล่นน้ำกัน เอาอะไรไปเล่นน้ำหน่อยมีปลาด้วย
อันนี้พี่เบลจะไปเล่นน้ำแล้ว
เอาอะไรมันมีปลาด้วยนะ